ครูครับเวลาผมเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนมันมีกลิ่นเหม็นมากเลยครับ
ใช่ค่ะห้องน้ำผู้หญิงก็เหมือนกัน ใช่ค่ะเหม็นมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้ชายก็เป็นเหมือนกันครับ
ครูครับต้องทำยังไงให้ห้องน้ำไม่มีกลิ่นหรือ มีกลิ่นน้อยลงครับ
คะหนูเห็นแม่หนูเอามะกรูดไปไว้ในห้องน้ำค่ะแม่บอกว่ามันหอมดีค่ะคุณครูใช่ค่ะบ้านหนูก็มี
ใช่ครับบ้าน
ใช่ค่ะบ้านหนูก็มี
ใช่ครับบ้านผมก็มี
ครูค่ะบ้านหนูก็มีค่ะแต่แม่หนูใช้ใบเตยค่ะหอมเหมือนกัน ครูคะแล้วพืชที่มีกลิ่นหอมนำไปใช้ประโยชน์อะไรกับห้องน้ำเราได้บ้างคะ
ครูครับบ้านผมมีพืชเยอะเลย พวกเราสามารถทำถุงหอมจากพืชบ้านเราได้ไหมครับ
ใช่ค่ะที่บ้านหนูก็แขวนถุงหอมเหมือนกันค่ะ
ครูครับมะนอกจากมะกรูดกับใบเตยมีพืชอะไรที่หอมมั่งครับ
ใช่ครับ ผมอยากรู้มากกว่าพืชสองชนิดนี้
ครูขาหนูเจอพืชที่มีกลิ่นหอมช่วยดับกลิ่นได้ค่ะหนูเจอมะกรูดแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ใบเตยค่ะ เหมือนกันค่ะหนูเจอตะไคร้กับมะกรูดค่ะค่ะหนูก็เจอใบเตยค่ะครูค่ะหนูก็เจอตะไคร้ค่ะ ที่เราไปค้นหามานะคะพืชที่สามารถดับกลิ่นได้ใบเตยค่ะตะไคร้ครับใบมะกรูดค่ะ
ลูกมะกรู
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาดูตะไคร้กับใบเตยที่บ้านหนูว่ามีกลิ่นไหมรูปร่างเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะคือต้นตะไคร้บ้านหนู ขอลองดูดูก่อนนะคะ อ๋อกลิ่นมันมีกลิ่นหอมๆลักษณะใบจะยาวๆต้องจับดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะบาดมือ หลังจากที่สำรวจต้นตะไคร้ไปแล้ว หนูจะพาไปดูใบเตยที่บ้านหนูกันค่ะ และนี่นะคะคือต้นใบเตยที่บ้านหนูค่ะ จะมาลองดมดูนะคะ ว่ากลิ่นมันจะเหมือนต้นตะไคร้ไหมหนูขอดมกลิ่นก่อนนะคะ ใบเตยจะให้ความหอมเหมือนกันค่ะ ส่วนลักษณะของใบเตยจะมียาวๆเหมือนตะไคร้แต่ว่าตรงนี้มันจะแหลมกว่านะคะ แล้วก็จะสั้นกว่าตะไคร้นิดนึง
สวัสดีครับ ผมจะมามาดู ผมจะพามาดูต้นมะกรูดที่บ้านผมครับ ว่ามันมีกลิ่นยังไง รูปร่างเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพวกเราจะมาดมกลิ่นใบมะกรูดกับต้นกับลูกมะกรูดว่ามันกลิ่นเป็นแบบไหนนะครับ กลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึง
หอมไหมลูก
หอมครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดมลูกมะกรูดนะครับ ว่าว่ามีกลิ่นหอมหรือเปล่า หอมครับ รูปร่างของลูกมะกรูดเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำ ส่วนรูปร่างของใบมะกรูดมีสองอัน และนี่ก็คือลูกมะกรูดกับใบมะกรูดจากบ้านผมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครพงษ์นาภาครับ วันนี้ผมจะพามาสำรวจต้นมะกรูดกับต้นใบเตยครับ ผมจะมาลองดมกลิ่นใบมะกรูดครับว่าหอมหรือไม่ อ๋อหอมมากเลยครับ ลักษณะใบมีสองใบติดกันแล้วก็มีเส้น หลังจากดมใบต้นมะกรูดแล้วเราจะไปดมลูกมะกรูดมั่งว่ามันมีกลิ่นเหมือนใบมะกรูดไหม หลังจากที่ดมลูกมะกรูดแล้วกลิ่นหอมสดชื่นกว่าใบมะกรูดครับ เดี๋ยวเราจะมาดมกลิ่นตะไคร้กันครับว่ามันมีกลิ่นหอมหรือไม่ มีกลิ่นหอมมากเลยครับ เราจะมาสำรวจใบตะไคร้กันครับว่ามันมีลักษณะแบบไหน ใบเล็กๆยาวๆครับ
เออเราต้องบีบถึงจะมีกลิ่น หอมหอมมากเลย ดมดมดม ดม หอม สองอัน มันจะไม่แหลมจับได้เลยแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นแหลมๆออกมา
มันเป็นรูปร่างวงรี
มันจะเป็นหนาม ส่วนลูกมันก็จะประมาณเป็นวงกลมลูกเล็กๆเอาไปใส่ในแหล่งน้ำได้ที่บ้านหนูก็ใช้ค่ะ แล้วก็ นำไปทำถุงหอมได้ด้วย ใบมันจะยาวๆถ้าเด็ดต้องระวังนะคะมันระวังมันบาดมือ มันจะบาดมือได้ หอมมากเลยค่ะ หอมเหมือนใบเตยแต่รูปร่างให้กลิ่นหอมเหมือนกันแต่ว่ารูปร่างไม่เท่ากันรูปร่างตรงนี้มันจะเล็กกว่า แล้วก็จะ พืชที่มีกลิ่นหอมสามารถดับกลิ่นได้ที่เราไปสังเกตมานะคะหนึ่งใบเตยมีลักษณะเป็นใบเดียว เป็นทางยาวสีเขียวเข้มค่อนข้างแข็งกลิ่นหอมสามารถดับกลิ่นได้เพราะมีน้ำมันระเหยค่ะวิธีทำให้กลิ่นหอมหั่นหรือฉีกค่ะ
กลิ่นหอมดับกลิ่นได้ ลูกมะกรูดเป็นลักษณะกลมผิวขรุขระลูกสีเขียวเข้ม น้ำมันน้ำมีรสชาติเปรี้ยวกลิ่นหอมสามารถดับกลิ่นได้วิธีทำให้กลิ่นหอมบีบนั่นหรือฉีก ถึงจะมีกลิ่นออกมาชัดขึ้น พืชที่มีกลิ่นหอมและดับกลิ่นได้ตะไคร้ใบ ใบเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวใบ เยือกยาว
ต่อไปเป็นกลิ่นนะคะ กลิ่นหอมและดับกลิ่นได้ค่ะ
วิธี วิธีทำให้ตะไคร้หอม
หั่นตรงโคนค่ะ
จะมาทำถุงหอมกันค่ะ
ที่มีกลิ่นหอมที่เราเลือกมาได้แก่ใบมะกรูดผิวมะกรูดใบเตยตะไคร้
ใบมะกรูดผิวมะกรูดใบเตย การบูร แต่เราจะใส่การบูรให้มันหอมเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
จะเอาถุงหอมไปใส่ในห้องน้ำกันนะคะ